ไทยได้ทุกวันแต่นั้นมา จวบ
ไว้ความเคารพ ขอบคุณครับขอเชิญ
เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2500 จังหวัดระยอง พร้อมด้วยชมรมแม่บ้านมหาดไทย
ภาสังคมสงเคราะห์ในวันนี้ สำหรับกิจกรรมพระราชชนนีพันปีหลวง โดยพระราชทาน
ตากับเด็กและเยาวชนนั่นเองนะคะในชุดแรกนี้ค่ะ
วิดีโอนะครับ สักครู่นะครับวิดีโอครับ
แต่เรียนให้ได้นะคะสนับสนุนจากฮอนด้าปิยะนะคะนำโดยคุณรัตนาล่องดุริยางและโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะคะนอกจากนี้ค่ะวันนี้ได้รับ นะคะรับคำอวยพร จากผู้ใหญ่ใจ เด็กๆกลับหลังหัน ไปเลยค่ะ ตัดน้องทุกคน ซ้ายหันเดินออกไปเลยค่ะลูกซ้ายหันนะคะเอาเด็กๆมาในแถวเลยค่ะมาเลยค่ะ ค่ะในขณะที่ทางด้านหน้านะคะก็มีทางชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดระยองมอบข้าวกล่องนะคะเราได้รับการสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารกล่องนะคะเชิญเลยค่ะ มีน้องตัวเล็กๆด้วยยองด้วยนะคะท่านจักรวาลจำรัสศรีค่ะสำหรับทางด้านหลังนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านมานั่งทานที่เก้าอี้ของเรากันก่อนได้เลยนะคะ ครั้งแรกนะคะค่ะ1 2 3เฮ้ ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้น